เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ดำรงตนในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังใหม่ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ถ้าท่านสังเกตนะครับก็จะมีรองผู้การมีผู้การลงมาพบปะกับพวกเราเพราะผมถือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมาพูดคุยมามอบนโยบายมาทำความรู้จักกับพวกเราทุกคนใช้คำว่าเพื่อนข้าราชการตำรวจก็เหมือนเราออกจากอกพ่อแม่มาอยู่ที่นี่บ้านหลังใหม่ของพวกเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุด
แต่งตั้งดำรงตำแหน่งผบ.หมู่ปสภ.หนองกี่ครับ ผมสิบตำรวจตรีพรเทพ ได้รับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม